ทำดีดีไหม ดีนะแล้วคนดีก็มักจะเด่นนะแล้วก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนโด่งดังเนี่ยให้คนดีเนี่ยเด่นดังดีไหม
ดีครับ
ก็ดีนะเพราะว่าเราควรจะสนับสนุนให้คนดีเนี่ยได้มีโอกาสเด่นแล้วก็เป็นต้นแบบแล้วก็มีหน้าที่แต่คราวนี้เนี่ยในสังคมเนี่ย จะหาคนที่ มีมุทิตาทั้งหมดก็คงเป็นไปไม่ได้นะอันนี้ให้เราเข้าใจเลยเราก็ต้องยอมรับนะว่าเราจะไปบังคับให้เขาเนี่ยมามุทิตากับเราไม่ได้หรอก แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยให้เรารู้เลยว่าในชีวิตเนี่ยไอ้ที่เราเนี่ยได้ อ่าเขาเรียกว่าการอิจฉาหรือการที่เราได้รูปรสกลิ่นเสียงที่ไม่ดีคำพูดที่ไม่ดีหรือเขาอิจฉาเนี่ยความจริงก็เป็นกรรมของเขาด้วยแต่เราเองเนี่ยเราเนี่ยไปได้รับเสียงที่เป็นไม่ดีที่เขาอิจฉาเราเนี่ยอันนี้มันก็เป็นวิบากของเราอันหนึ่งนะแต่คราวนี้เราได้วิบากอันนั้นเนี่ยอันหนึ่งก็เป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะเคยไม่ได้มุทิตาใครมาก่อนนะ อันถ้าเกิดเราทำดีทำเด่นแล้วเราก็เป็นคนที่มีมุทิตาจิตดีอยู่แล้วเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยมีวิบากที่โอกาสที่จะมีคนมาอิจฉานินทาเราเนี่ย ก็จะน้อยลงเพราะวิบากที่เราเนี่ยมีมุทิตาสรุปก็คือว่า หนึ่งก็ต้องเข้าใจนะในความเป็นจริงอันนี้ว่าไม่มีใครหรอกในโลกนี้ที่จะมุทิตาได้หมดทุกคน งั้นก็จะต้องมีบ้างนะอันนั้นก็เป็นกรรมของเขาที่เราจะต้องอุเบกขาด้วยปัญญาด้วยเข้าใจไม่ใช่ว่าพอกลัวจะเด่นแล้วเราก็เลยไม่ยอมทำดีให้เด่นให้ดังไม่ได้อันนี้มันก็ต้องทำนะแล้วก็ทำให้พอเหมาะพอควรด้วยเรามีความเขาเรียกว่ามีอุเบกขาในการวางท่าทีของการวางตัวของเราเนี่ยไม่ให้มันดูเป็นเย่อหยิ่งหรือดูเป็นอวดตัวหรือเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย แต่ในที่สุดปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนที่มีมุทิตามีเมตตากรุณาอยู่แล้วเนี่ยอันนี้มันจะเป็นพื้นฐานที่เราเนี่ยก็จะไม่ค่อยโดนอิจฉาหรอกนะก็กลับมาที่ตัวเราด้วยความเข้าใจอันเนี้ยเราก็จะสามารถทำได้อย่างถูกกาลเทศะได้มีอุเบกขาพอประมาณแล้วเราก็ฝึกตัวเมตตากรุณามุทิตาบ่อยๆแล้วเราก็จะไม่ได้รับวิบากที่ไม่ดีที่เป็นความที่เขามาอิจฉาหรือมากลั่นแกล้งเราไอ้ที่เขากลั่นแกล้งเราเนี่ยคือวิบากไม่ดีของเราทั้งนั้นแหละอย่าไปคิดว่าเขาไม่ดีนะไอ้เราเนี่ยเคยทำไม่ดีแต่ก่อนต่างหากงั้นเราก็ควรจะทำดีให้สม่ำเสมอแล้วก็เป็นดีที่แท้จริงที่ไม่ได้เสแสร้งหรือ เป็นอะไรที่ไม่บริสุทธิ์